สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงินโชคลาภแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวม เพราะฉะนั้นเราดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ เอาล่ะ แม่หมอจะพูดเรื่องของการงานก่อนก็แล้วกันค่ะนะการงานสำหรับชาวธนูค่ะนะตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ดูมีความสุขดูรู้สึกว่าพออกพอใจอยู่ในสถานการณ์ที่คืออนาคตเราก็ไม่รู้แหละว่าจะยังไง แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราพอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้มีความสุขในการทำงานนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนบริวารอะไรก็ตามแต่ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคดีนะ มันไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมากมายนักนะคะ ทีนี้มาดูว่าการงานในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ The High Priestess ค่ะนะมันบ่งบอกถึงความสำเร็จของงานเช่นเดียวกันนะคะนะบ่งบอกถึงความสำเร็จบ่งบอกถึงการใช้ศักยภาพได้เต็มที่นะคะ ยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำแบบฟรีแลนซ์อิสระ หรืองานที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะอะไรต่างๆ นานาพวกเนี้ยนะถือว่าจะโดดเด่นมากที่สุด ส่วนทำงานประจำหรือบริหาร ธุรกิจอะไรทั่วไปนะคะก็ยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกอยู่ คุณเองคุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะแต่มันจะมีในเรื่องของความรู้สึกบางทีคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความรู้สึกของคุณ อยากทำก็คือฉันทำถ้าฉันไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำ <laughs> นะถ้าเราทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะมีปัญหาได้นะคะนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์ค่ะแต่โดยรวมมันถือเป็นไพ่ที่ดีอุ้ยมีราชาไม้ขึ้นมาด้วยนะคะ งานดีงานโดดเด่นความสำเร็จนะราชาไม้บ่งบอกถึงว่าตัวคุณเองคุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี ในขณะเดียวกันอาจจะบ่งบอกถึงผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าให้การสนับสนุนเอ็นดู แล้วก็คอยที่จะให้ความช่วยเหลือ เรียกได้ว่าเดือนนี้แบ็คดีนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็สามารถจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ใบที่ 3 ก็ยังคงดีต่อเนื่องค่ะ 9 เหรียญนะคะ บ่งบอกถึงความสำเร็จ บ่งบอกถึงการสามารถความสามารถในการจัดการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีทำงานประจำก็ดี ค้าขายก็ดีนะคะ ยอดขายก็ดีด้วย ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็แน่นอนค่ะ ความสำเร็จความสบายใจอีกต่างหาก รู้สึกเหมือนกับว่าจริงๆ คุณไม่ต้องให้ใครช่วยด้วยซ้ำแต่ก็มีคนคอยที่จะให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะคุณดูแลจัดการทุกอย่างได้ดีมากนะคะ โอเค ใบที่ 4 เป็นอัศวินดาบค่ะนะอัศวินดาบถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ดาบ แต่ว่ามันอาจจะบ่งบอกถึง ความสำเร็จของคุณเนี่ยยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างคือมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวมันก็จะมีปัญหาจุกจิกโน่นนี่นั่นที่ทำให้คุณหงุดหงิดไม่พอใจหรือต้องได้ไปวิ่งเต้นโน่นนี่นั่นแต่วิ่งเต้นไม่ต้องห่วงนะคะมีคนช่วยถ้าคุณเป็นผู้ชายธนูถ้าคุณไปวิ่งเต้นเรื่องของการงานนะต้องติดต่อผู้หญิงนะคะนะอาจจะเป็นเอาเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานหรือว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าคุณติดต่อผู้หญิงอาจจะมันจะได้อะ <laughs> ทุกอย่างจะคล่องตัวมากส่วนชาวธนูผู้หญิงนะคะก็จะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายคอยช่วยเหลือคุณนะแต่ว่าเราต้องวิ่งเต้นนะคะนะต้องทำงานในเชิงรุกแล้วมันก็จะมีอุปสรรคโน่นนี่นั่นมาอยู่เรื่อยๆแต่จัดการได้ดีอุ้ยใบสุดท้ายก็ยังดีค่ะ1เหรียญ บ่งบอกถึงความสำเร็จนะคะบ่งบอกถึงว่าอะไรต่างๆก็ตามถ้าคุณยังมีคุณไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆนั่นหมายความว่างานคุณจะมีโอกาสที่จะคืบหน้าก้าวหน้านะได้เงินได้ทองด้วยนะแล้วก็ถ้าใครจะทำโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรก็ตามแต่สิงหาคมทำได้เลยนะคะเมื่อคุณจัดการทุกอย่างเรียบร้อยนะคะบุคลากรพร้อมเงินทุนพร้อมด้วยทุกอย่างจัดการได้เลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก แม่หมอต้องบอกว่าชาวธนูสิงหาคมนะไพ่คุณโดดเด่นทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ได้สบายมากมันจะมีช่วงที่คุณอืดๆเอื่อยๆไม่ค่อยกระตือรือร้นบางช่วงแล้วก็จะดึงตัวเองกลับมาลุยงานได้นะคะคือบางทีไม่มีใครที่จะแบบโอ้ยวิ่งบุ่นกันทั้งเดือนสิงหานี่มันก็ไม่ใช่เนาะมันต้องมีช่วงเวลาที่อันนี้ฉันก็อยากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้ฉันอยากอ่านหนังสือฉันอยากทำตามใจตัวเองแต่พอถึงเวลาที่ต้องเอาจริงเอาจังคุณก็สามารถที่จะกลับเข้ามาสู่จุดที่แบบว่าทำได้ดีที่สุดอุ้ยงานเด่นมากนะคะ มาดูเรื่องของการเงิน สำหรับชาวธนูนะตอนนี้มีโอกาสเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะคะนะมีโอกาสเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาซึ่งขอให้คุณนะคะคุณอาจจะกำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้ว่าฉันจะรับโอกาสนั้นดีไหม รวมถึงสิ่งที่คุณเจอมาปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองตอนนี้คุณเริ่มมองเห็นทางออกเริ่มมองเห็นทางไปแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสิงหาคมมันจะดีขึ้นหรือเปล่า ความเครียดความกดดันยังมีอยู่นะคะ บางทีชาวราศีธนูลัคนาธนูเรื่องเงินเงินทองทองของคุณนะคะปัญหาอาจจะยังต้องใช้เวลานะคะ เราต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยแหละนะมันมีไพ่กงล้อขึ้นมาเนี่ยไพ่กงล้อบ่งบอกถึงว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะคะแต่ตัวคุณเอง ถึงเวลาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการหาเงินรูปแบบการใช้เงินนะคะภาระคุณเยอะเกินไปค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูมันมีทั้ง9ดาบ10ดาบ8ดาบเข้ามานะคะมี justice ด้วยนะมี4ถ้วยไพ่เหล่านี้นะคะแม่หมอให้ความสำคัญถ้าความสำคัญมากที่สุดคือ justice เลยค่ะ Justice บ่งบอกถึงว่าการเงินมันจะเอาตัวรอดผ่านไปได้นะคะทุกอย่างมันต้องลงตัวมันต้องสมดุลรายจ่ายมันต้องสมดุลกับรายรับแต่ทีนี้ด้วยหน้าไพ่ที่ลายล้อมอยู่เนี่ยแม่หมอมองว่ารายจ่ายมันมากกว่ารายรับอะค่ะดังนั้นเราอาจจะต้องพิจารณาใหม่ ต้องบอกว่าเงินสร้างปัญหาให้คุณในเดือนสิงหาคมเพราะรายจ่ายมันเยอะเกินไป นะอาจจะต้องพิจารณาใหม่นะคะพิจารณาดูว่าเอ๊ะเราจะจัดการอย่างไรลดรายจ่ายได้ไหมถ้าคุณลดรายจ่ายไม่ได้คือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของหนี้สินมันเป็นเรื่องของอะไรก็ตามแต่ที่เราอาจจะ หลีกเลี่ยงภาระนี้ได้ยากนะคะเพราะคุณค่อนข้างกังวลใจเรื่องการเงินมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือเราต้องจัดการทุกอย่างให้มันสมดุลเมื่อรายจ่ายเยอะมันต้องหาเงินเพิ่มค่ะชาวราศีธนูนะคุณต้องปรับเปลี่ยนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยทำงานเดียวคุณต้องรับจ็อบเพิ่มถ้าคุณทำ2จ็อบมันต้องมีจ็อบ3นะต้องมีการปรับหรือบางทีถ้าคิดว่าเอ๊ะงานที่ทำอยู่ตอนเนี้ยมันก็2จ็อบแล้วนะแต่มีจ็อบไหนที่เราจะปรับให้มันแบบ เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นไหมอันนี้ต้องคิดต้องพิจารณาค่ะนะสามารถทำได้ไหมแม่หมอมองว่า Justice บ่งบอกถึงความทุ่มเทด้วยนะคะบ่งบอกถึงความทุ่มเทบ่งบอกถึงการทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะให้ได้เงินมานะคะโดยรวมแล้วน่าจะทำให้เราเครียดกดดันแต่ทางออกนะคะทางออกคือการทำงานให้หนักขึ้นแล้วก็ทุ่มเทในขณะเดียวกันบริหารจัดการทุกอย่างให้ลงตัวรายจ่ายไหนที่เรากังวลใจ นะคะอาจจะต้องพยายามขอความช่วยเหลือถ้ามันไม่มีความช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะลองจัดการให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่อย่าลืมว่ามันมีกงล้อขึ้นมาด้วยนั่นหมายความว่าถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะคะโอกาสสิ่งดีๆมันจะมีอยู่แน่นอนนะแล้วก็อาจจะต้องหา อะไรใหม่ๆทำด้วยนะคะเราอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะคะชาวธนูมันต้องมีอะไรใหม่ๆทำในชีวิตเราเพื่อให้แบบว่าทุกอย่างมันดีขึ้น ทีนี้มาพูดถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างงดสักเดือนนะงดการเสี่ยงโชคนะคะชาวราศีธนูคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากจะได้เงินก้อนเพื่อที่จะให้มาแบบว่ามาใช้จ่ายกับภาระที่มันค่อนข้างเยอะ แต่ว่ากลัวว่าจะเสียเงินซ้ำ นะคะ ถ้าไม่เดือดร้อนจนเกินไปนะคะลอตเตอรี่เอาใบเดียวก็พอเนาะ นะอย่าเยอะนะเพราะว่ามันเหมือนกับถ้าดวงดีจริงๆใบเดียวมันก็ต้องถูกนะเขาก็ถูกกันมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปใส่ไปเยอะเพราะว่าเงินยิ่งหายากเนาะ แนะนำชาวราศีธนูประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะเงินมันไม่เด่นนะเพราะนั้นโชคลาภมันก็ไม่เด่นตามไปด้วยพิจารณาตามสมควรก็แล้วกันนะคะให้กำลังใจชาวธนูค่ะ แต่งานมันดีนะเดือนต่อๆไปเดี๋ยวมันก็ดีค่ะเงิน เพราะไม่ใช่ว่างานก็ไม่ดีเนาะงานมันดีแต่ว่าเงินมันยังบางทีผลลัพธ์ของงานมันไม่ได้ออกมาเป็นตัวเงินนะคะ มาดูเรื่องของความรัก คนโสดนะคะ คนโสดธนูค่ะ คนโสดธนูนะ ตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน การสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่านะ บางท่านอาจจะก็อาจจะมีเหล่ๆใครอยู่บ้าง มองๆอยู่บ้าง แต่เราก็รู้สึกว่ามันยังไกลตัว <laughs> ยังไม่อยากสนใจเท่าไหร่ หรือยังไม่กล้าคาดหวัง เพราะมันไกลตัวเกินไปค่ะ ก็ได้แอบมองอยู่อย่างนั้นเนาะ สิงหาคมความรักคนโสด แม่หมอว่า คุณยังไม่สนใจเหมือนเดิม มันเป็นไพ่งานออกมานะคะ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ได้มีคนคุยหรอก ตอนนี้ฉันทำงานอย่างเดียว สิงหาคมคุณก็ยังคงทำงานอย่างเดียวนะแต่จริงๆในสายงานคุณอาจจะมีคนที่เหล่ๆ คนที่มอง คนที่แบบแอบมองคุณอยู่ก็ได้ อยากพูดอยากคุย แต่คุณมองไม่เห็น คุณเฉย หรือบางทีคุณก็แค่ทำเป็นไม่สนใจนะ อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะ หรือบางท่านก็อาจจะมีแบบว่ามีการเริ่มต้นพูดคุยบ้างนะ แต่ว่ามันไม่คืบหน้านะคะเอาเป็นว่าความรักสำหรับคนโสดมันไม่โดดเด่น ทีนี้ส่วนบางท่านที่อยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบล่ะ จะเป็นยังไง อาจจะยังต้องแอบต่อไป แต่ว่าคำแนะนำสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบนะคะ เขายังไม่ได้เห็นเรานะ เพราะฉะนั้น คุณต้องทำตัวให้เด่นขึ้น เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบเราอาจจะแอบชอบคนแบบว่าในสายงานเดียวกัน หรือคนที่เราไปติดต่องานด้วย หรือเพื่อนที่ทำงานประมาณนี้ คุณต้องเด่นมากขึ้นค่ะนะ การแต่งหน้าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ปรับให้สะดุดตามากขึ้น แล้วเราก็จะเพิ่มความมั่นใจนะ จากที่ไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาแค่แบบเดินผ่านแอบมองเงี้ย เราก็จะกล้าสบตากล้าพูดกล้าคุย เพราะว่าวันนี้ฉันแต่งหน้าแบบว่ามาอย่างดีเลย แล้วเปลี่ยนทรงผมใหม่ด้วย เปลี่ยนรูปแบบรูปลักษณ์การแต่งตัว อุ้ยมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะ ก็จะได้มีการเริ่มต้นการสานสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับคนโสดที่อยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบเนาะ แต่โดยรวมมันยังไม่ได้คืบหน้าในเดือนสิงหาคมนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่มีแฟนกันบ้างค่ะ ชาวธนูค่ะ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีรักกันดีนะคะ ตอนนี้นะก็รักกันดีแหละ แต่ว่าก็อาจจะมีเบื่อเบื่อเหนื่อยๆบ้างนะคะ อยากจะบอกว่ามันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ถ้าคุณก็คิดว่าฉันก็ยังรักแฟนฉัน ฉันยังรู้สึกดีมาโดยตลอดเนี่ย แสดงว่าแฟนคุณอาจจะกำลังรู้สึก เอ๊ะ ทำไมความสัมพันธ์มันไม่ตื่นเต้น มันไม่หวือหวาเลย มันนิ่ง มันเงียบ น่าเบื่อประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูว่าสิงหาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง สิงหาคมค่ะ มันอาจจะมีบ้างที่มีปัญหาแบบจุกจิก มีปัญหาจุกจิกที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ต้องอดทนนะอาจจะอยากคุยหรือไม่กล้าคุยหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันเป็นแค่ปัญหาจุกจิกเพราะอะไร เพราะคุณกับแฟนคุณนะ คือบางทีปัญหาจุกจิกอาจจะมาจากช่วงที่อารมณ์เหวี่ยงอารมณ์เหวี่ยงของเรา อารมณ์เหวี่ยงของแฟน ซึ่ง มันอาจจะ ไม่ตรงกัน เราต้องการแบบนี้แต่แฟนก็เฉยประมาณนี้มันมีเรื่องของงาน มีเรื่องของการคล่ำเคร่งในเรื่องของการหาเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้บางทีอยากเจอไม่ได้เจอ อยากคุยไม่ค่อยได้คุย ก็จะเป็นอะไรที่แบบอึดอัดพอสมควร แต่นี่เป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะอะไร เรื่องที่ใหญ่กว่าคือมันมี10ถ้วยนะคะ10ถ้วยใบเดียวสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว แม่หมอถือว่ามันตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่าง ความรัก ความผูกพัน ความเป็นครอบครัว ความอบอุ่น ทุกอย่างมันมีพร้อมค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันขอให้คุณเก็บเกี่ยวความสุขพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็อย่าไปสนใจเรื่องจุกจิก บางอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างในความรักความสัมพันธ์มันไม่มีใครที่แบบว่า มีความสุขไปตลอดทั้งเดือน ไม่มีวันไหนที่อึดอัด ไม่มีวันไหนที่ต้องทนเลย ทุกคนต้องทนนะคะ แต่อย่าไปเก็บมาคิดว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องมาทนนี่โอ๊ยฉันเบื่อจังเลยทำไมแฟนคนอื่นไม่เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะคะคิดแบบนั้นไม่ได้นะเอาเป็นว่าเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆนะแล้วก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันเรื่องของความรักนะคะมันก็ดีนะความจำเป็นที่ต้องใช้เวลาร่วมกันก็มีซึ่งคุณได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมีช่วงที่ทำงานมีช่วงห่างมีช่วงที่ต่างคนต่างเหนื่อยก็อย่าทำให้มันมาเกิดปัญหาในความสัมพันธ์นะคะพยายามยอมรับแล้วก็มีอะไรก็คุยกันนะคะ ทีนี้คนที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้ามีปัญหากันมานะคะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะคะสาเหตุอาจจะแตกต่างกันไปแม่หมอจะพูดในภาพรวมค่ะ ระหว่างคุณกับแฟนคุณนะคะถึงจะมีปัญหาแต่ยังรักกันอยู่นะยังรู้สึกดียังชอบแต่เพียงแต่ว่ามันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ตรงนี้ความเป็นไพ่เด็กนะคะความรู้สึกดีโอเคละเราก็ยังรักแฟนเราแฟนเราก็ยังรักเราแต่ความที่เป็นไพ่เด็กนะเรายังมีเดอะมูนเสริมขึ้นมาด้วยบ่งบอกถึงว่ามัน มองยังคาดเดาอนาคตไม่ได้ ไม่รู้อนาคตจะไปยังไงจะยังไปต่อกันได้หรือเปล่ามันมีความกังวลใจ นะมันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่10ถ้วยแบบนี้ค่ะ นะมันยังเป็นแค่เด็กถือถ้วยซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้จะเลิกรักกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นมีความไม่แน่นอนอยู่แต่ก็ยังใจชื้นอยู่ว่า ก็ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่นะ สิงหาคมค่ะ แฮงแมนนะคะ9ถ้วย9ไม้ คือแฮงแมนกับ9ไม้เนี่ยชัดเจนถึงความนิ่งชัดเจนถึงความที่ไม่มีอะไรดีขึ้นโอ้ยแม่หมอขอโทษไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่าความเป็น9ถ้วยที่มันขึ้นมาด้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงความรู้สึกดีที่ยังมีให้กันอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราเองเราก็คิดและทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบเราถูกใจ เราไม่อยากง้อเราก็ไม่ง้อเขาเองก็เช่นเดียวกันต่างคนต่างมีความสุขกับชีวิตของตัวเองแล้วก็เลกันไปเลกันมาโดยที่ว่าอยากที่จะคุยแต่ก็อาจจะไม่มีใครคุยก็ได้หรือบางทีอาจจะต่างคนต่างงานเยอะงานยุ่งแล้วก็เลยไม่ได้สนใจ ด้วยหน้าไพ่มันเหมือนกับคนหนึ่งอยากที่จะเคลียร์นะแต่อีกคนนึงก็อาจจะเฉยๆหรืออาจจะรอกันไปรอกันมาโดยที่ไม่ทำอะไรก็ได้นะโอกาสที่จะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันมีไหม น้อยจัง แม่หมอว่าอาจจะต้องรอให้หนึ่งเราใจเย็นลงเข้าใจเย็นลงแล้วก็รอให้หาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ก่อนนะคะใครคนหนึ่งอีโก้จัดมากนะคะนะไม่รู้อ่ะถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นคุณอีโก้จัดคุณก็จะถือว่าคุณไม่ผิดเขาต้องเป็นฝ่ายง้อแต่ว่ามันยังไม่ง้อน่ะนะคะมันเหมือนกับใครบางคนอาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้ว่าถ้ามันแก้ไขปัญหาไม่ได้ก็จะไปเลยอ่ะต้องระวังนะคะชาวราศีธนูถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณรักแฟนคุณและถ้าแฟนคุณเขาเป็นคนอีโก้จัด เขาเป็นคนอีโก้จัดเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วเป็นคนที่หน้าที่การงานดีมีหน้ามีตาในสังคมอ่ะ มันยากที่เขาจะง้อต่อให้เขารู้สึกว่าเขาผิดเขาก็ต้องให้เราเป็นฝ่ายเปิดทางเพื่อที่จะให้เขาไม่เสียหน้าในการที่จะคุยกับเรานะสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องประเมินแล้วก็นำมาประกอบการตัดสินใจด้วยแต่โอกาสที่จะได้พูดคุยกับปรับความเข้าใจกันน้อยจังเลยค่ะนะคะมันเป็นสามดาบสามดาบบ่งบอกถึงไพ่ที่แบบว่าอาจจะต้องรอเวลาให้แผลดีกว่านี้ให้ความรู้สึกดีกว่านี้มันออกแนวผิดหวังมากกว่าสมหวังก็เลยมองว่าเราไม่คาดหวังดีกว่านะคะก็ <laughs> อาจจะต้องปล่อยเวลาไปแบบนี้ก่อนเนาะรอหลังจากสิงหาคมค่อยมาคาดหวังกันอีกทีนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าบางท่านบอกว่าไม่อยากรอแล้วแม่หมอจะทำยังไงดีคุณก็ต้องรุกก็ต้องลุยทำยังไงก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุยและเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ นะคะก็ลองดูว่าเราต้องการอะไรจากคนคนนี้ต้องการอะไรจากแฟนเราแล้วเราก็ต้องเป็นฝ่ายลุยแล้วก็เป็นฝ่ายที่จะทำให้ทุกอย่างได้สมดังปรารถนาต้องออกแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูค่ะนะมีงานที่เด่นๆเนาะแล้วก็เรื่องราวของคนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วคนโสดอะไรนี้ก็เด่นแต่ทีเนี้ยปัญหาเรื่องของการเงินกับปัญหาคนที่ยังมีปัญหาความรักอยู่ก็ค่อนข้างที่จะคลาคสังนะคะก็ต้องใช้ความอดทน ความพยายามสูงมากนะเป็นกำลังใจให้โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ